สวัสดีครับท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เรามาดูวัดภูกระแตนะฮะล่าสุดนะฮะ ท่านเขียนให้นะฮะ ก็วันที่14 กุมภาพันธ์ 2564นะฮะปลดหนี้นะฮะป๊อก4นะฮะที่ท่านเขียนให้ตอนแรกนะฮะผมทำลงไปแล้วนะฮะคลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวที่ท่านแปลให้เป็นตัวเลขนะฮะ ก็มี84นะแล้วก็ขีด บรรทัดสีแดงแล้วข้างล่างก็เป็นเลข4คงเดิมนะฮะ ก็อยู่ในสี่เหลี่ยมนะฮะ44นะฮะป๊อก8นะฮะ ผมก็ว่าแล้วนะฮะป๊อก8นะฮะป๊อก8ป๊อก4นะป๊อก4มันก็น่าจะเป็น44นะคนเล่นไพ่น่าจะรู้นะฮะ ด้านฝั่งซ้ายนะก็มี54 44แล้วก็894นะครับท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณานะฮะรักตัวไหนชอบตัวไหนนำไปเป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะก็ คลิปนี้นะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะรับชมอย่างมีสตินะฮะร่วมลุ้นอย่างมีสตังค์นะฮะก็ ส่วนของวัดบ้านค้อเนี่ยมัน ภาพถ่ายมามันไม่ชัดนะก็มันเป็นตัวพิมพ์นะก็เดี๋ยวผมจะทำลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่า แล้วก็วัดป่าภูฝางก็มีนะฮะแต่ ค่อนข้างจะตียากนะแต่ก็มีคุณแม่คนหนึ่งนะเขาตีเป็นแนวทางให้ผมนะผมก็นั่งฟังเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปลงให้นะฮะเย็นนี้นะฮะ ก็ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ